คนที่อยู่ในวัยที่เข่าเสื่อมค่ะคำว่าเสื่อมเนี่ยมันแก้ได้นะคะ มาพบคุณหมอนิกที่ Bonefit Clinic นะคะ คือพี่ตั้งแต่เริ่มอายุ 65 นะคะ คือตอนนี้ 68 แล้วทนรู้ว่าพอ 65 เนี่ยก็เริ่มเหมือนกับคนแก่ที่เราเคยเห็นนะคะว่าพอจะลุกก็โอย นั่งก็โอยเนี่ยเราก็ไม่นึกว่าจะเกิดกับเรา ตอนแรกก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่าเข่าก็ยังดูดีนะ ทานยาแก้ปวดไปก่อนละกัน ก็ทานยาแก้ปวดไปหมดโดสของคุณหมอนะคะ ก็รู้สึกท่าจะไม่ดีเพราะมันเป็นยาแก้ปวดที่แรงอะค่ะ แล้วมันก็ไม่หายด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าจะต้องไปหาคุณหมออยู่เรื่อยๆ ก็เลยพยายามฟังคลิปต่างๆนะคะ คือฟังจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เลยได้พบกับคุณหมอนิก เป็นคลินิกที่รักษาข้อเข่าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด อันนี้เรียกว่าปิ๊งเลยค่ะ ปิ๊งเลยว่าอุ๊ยฉันมีโอกาสแล้วนะ ก็เลยโทรมาตามเบอร์ที่คุณหมอบอกนะคะ คุณหมออธิบายละเอียดนะคะ คุณหมอให้ดูโมเดลเข่าให้ดูเลยว่าที่เราปวดมันปวดเพราะตรงนี้มันเสื่อมไปมันบางไป แล้วก็คุณหมอก็อธิบายวิธีว่าขั้นตอนการรักษาจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วพอได้เจอตัวจริงเนี่ยเราก็ได้คุยกับคุณหมอแล้วรู้สึกว่าใช่แล้วตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะรักษา ถ้าจะว่าเป็นการตลาดนะคะ พี่ว่ามันก็เป็นการตลาดที่ดีค่ะ เพราะว่าการที่พี่มีโอกาสได้มารักษาได้มาพบคุณหมอนิกเนี่ยค่ะ ก็เพราะว่าคุณหมอได้ให้ความรู้มาก่อนนะคะทำให้คนไข้ได้มีโอกาสมาเข้าถึงการรักษาที่เราไม่เคยทราบมาก่อนค่ะ เราก็ต้องยอมรับว่าการตลาดแบบที่ให้ความรู้กับคนไข้ เป็นการตลาดที่พี่ยอมรับได้ค่ะ ค่ะจากประสบการณ์ของตัวเองที่ตอนนี้มีความสุขแล้วนะคะ จากที่ตอนนี้เหลือประมาณ 5% นะให้เหลือ 5% ที่ว่ายังมีบ้างถ้าเผื่อเราไปใช้เยอะๆ แต่คุณหมอก็ได้ให้คำแนะนำนะคะว่า การที่เรามารักษาแบบนี้มันก็เหมือนเราไปเริ่มต้นใหม่ เราเป็นวัยเด็กใหม่นะทนุถนอมขา เพราะว่าถ้าไม่ถนอมมันก็จะต้องเสื่อมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะ คนที่อยู่ในวัยที่เข่าเสื่อมค่ะคำว่าเสื่อมเนี่ยมันแก้ได้นะคะ มาพบคุณหมอนิกที่ Bonefit Clinic นะคะ